ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเลยตัวใหญ่ยู่ไหนเดี๋ยวน้ำมันไปหาหมวสมองไม่เื่ออยู่ปีนกระโจนเนาะปีนกระเนิร์โมเกาะแห้งๆเนาะสวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกคนสวัสดีตอนสี่แรกๆทุกคนเลยตอนนี้กประมาณสี่โมงไงล่ะเดินทางขึ้นป่าวันนี้ทุกคนหลังจากที่ลงมาในจองปุดีจองมือเม่ยกันจองมือสามคืนวันนี้จะเดินทางขึ้นไปพี่น้องขึ้นรอบนี้นะยังมีจ้างว่าจะขึ้นจะคืนเน่ะเพราะว่ามันมีแน่นอนนะทุกคน ี่ขึ้นไปมานกะอยู่ต่อพาขึ้นไปบีมานดีได้กินเดยอะน่าจะลงมาคืนนึงนะพี่น้องไปมืรอนี้เดินทางขึ้นไปนี่ซีคนไม่คนมีนนนบัวหอยตรสาคอยแล้วก็มาสอนทุกคนทำมืไอนี้ครับ้าเขาชอบกระชากเลยละพี่น้นอยขึ้นไปรอบนี้กัขึ้นไปหาอยูุ่ชงเข้าไปทางนิ้ทางน้ำนะพี่น้นอยรอบนี้นะเอามองกระป๋บิดไปน้นนำตระสาครับนาะเพิ่นพาเดี๋ยวเฮ็ดเบ็ดมื่อเช้านี้เดินทางวันนี้เพิ่นนกอ้อนแล้วเนาะ สายาครับนะเพื่อนกำบังหอยทุกคนเลยตอนนี้ก็ประมาณพอดีห้าโมงครึ่งทุกคนพอดีตะเวนแดงนะพี่น้อยตอนนี้มาพันม,มาหอน่ะมันทั้งท่าทีกงานก่อนยังมีจักว่าจุเพิ่นชิพาไปนอนทั้งเลือนนะพี่น้องเดี๋ยวมาทาบิดาพระจันทร์หน้านี่สุดยีละทางถ้าทุกคนน่าจะมีเฮงเนาะขี่น้ำก้นเนี่ยมาข้าต้องขี้ข้างๆนี่จักหน่อยพี่น้องเลยว่าฝุ่นวู้ขี้ฝุ่นใช้ขุ่นว่ามาแล้วเดี๋ยวทาลุ้นเบิกมาเพละมานี่ทุกคนนี่เพราะว่า ทีมงานเราแผ่นปิ้นไปปิ้นมาทุทกคนเลยเดี๋ยวจะรูปปัดมาคนละมาเห็นหน้าเพิ่มจังว่ามาพี่น้องปัดทุกคนเดี๋ยวน, <c oughs> น,นี้เก็ดเหตุปัาพี่น้องเไปปัดยังไงดิพี่น้องเฮ้ย ป <c oughs> า่ะทุกคนเลยเอ๊ะ <c oughs> จอยเลยวะ่ะประพัดขี้อดไม่ฮอดนี่ทุกคนเลยตอนแรกอ่ะอพังกับพิดทุกคนจะซาเอาแล้านะนอนทับกับพุ่งทีเท่ากับพุ่งน้อยพู่แล้วเพิ่อนโซนปรีเพิ่นมาตำลังคนเลยทุกคนเพโซนค่อยไปซื้อเบ็ดเลยฮอดนี่แหละประพัดจอดลูกจกักไว้นี่ทุกคนลูกจัากันนี่แหละเชื่อกาบปรัดไปพู่อนเชือกับเราเราแถวนี้นะทุกคนเลย พูดจะซาไปพูดทุกคนจะซาไปพวกพวกน่พกพกนขี่รถไปทางหน้าพุ่นน้นพี่น้องแล้วหมูป่ามันอยู่หัน่นอยู่แคมทางมันจะหาอยู่นะหมูมันแล่นมาหาข้อ่ทุกคนยักได้เฮ็ดเมื่อกี้นี้หมูตุก๊กง่ายอู่ทุกคนเลยป้อตุ๊กสามเสาะป่ายพวกแล้วชัดชัดชัดตน,นาคนี้ป้อตุ๊กถ้ามีอาวุธนี่จะปล่อยทุยกคนเลย <c oughs> ตง่ายงพี่น้องนั่นช็อตชอตชอตช็อตละพัคิดว่เป็นมาครัเจ้าเลยบุงชื่ปุดออมาตัวพงหมูนะได้วางสามชอบฝ่ายหายเลยสิดแต่มาเั็กซ์ทุกคนเลยตอนแรกว่าสิมันจอดเชือกับแล้วพัดชอดแล้วพัดมูงั้นมีแหลนไวทุกคนเลยแอบคือมันยั้งนำแหลนนำช็อตชอตมนตื่นเชียงรถชาชาไปทางพุทนนะง่ายหมูตัวเดียวนะก็าจเป็นมูเมย์ทุกคนปอตว่าจะ นี่จังได้ยี่ห์ hết งอย่างแล้วจริงจังได้ยี่ห์ h ế ที่เหลือแล้วไปแล้วไปไกลก็ได้ทุกคนถ้าเป็นย่างฝนนี่เฮาเว่นแถวนี้นี่น่าจะมีโอกาสได้ยิงอยู่มันเป็นย่างแรงทุกคนย่างมาในีเสียงเบอไม้แห้งเบอไม้ยังมันหล่นลงมาเลยทุกคนเสียงนู้ย่างยู่ย่างสองเมตรเลยย่างสองร้อยเมตรนี่ได้ยินเลยทุกคนไอ้สอดสวทเลยนี่ทำเป็นย่างฝนนี่เสียงตีเงียบดี มันสมีโอกาสยทำเลี้ยงมันทำง่ายทุกคนเลยมีแต่ป้อยเห็นกหมตาเบลชึ้งหน้าเห็นจ้าเอเลยคนร้อยห้าตอนนี้กะถือว่าค้ำแล้วทุกคนเดี๋ยวไปหาหลอกซื้อกลับตอนนี้กะกลับกะช่วยได้ครึ่งน,นึงแล้วทุกคนเลยกลับกะบ,บินำมาหลายรอบนี้นะเอามาวางซิปปลายหลังเลยนะประมาณซิปล่างทุกคนเลยพลีซิปล่างเป๊ๆเลยเราก็ซื้อได้ห้าล่างเนี่ยผ่านซื้อกลับก่็ซื้อกลับกับค้ำแล้วทุกคนเลย อย่างขมกนเซอร์นมัสิตอนนี้พี่ละบ่ฮอดทำกระพุ่งพี่นไเลย้ยนเอิไปนอนทีมงานเลยนี้โอ้บ่เพชรเ็ดพอกินสตุ๊กปตุ๊กักยูโอ้มาเปลวนี่โอได้กินายอันยุ่สอนเอามาเบ่งท่งนะอ่าจุยคอยโอ้ได้ดับจุอยแล้วมาญ่ทวจุอย มันมีมาตูดน้ำมันเพ็ดเพื่อเพี่อนเอาเลยจุคอยนะไปวิวีอสดนะอ่าไปแล้วหนังเข้มผู้ดีแล้วว่าพัดกินเท้าอิ่มนี่อาการนอนสิมเท้าน้องไปแต่คอยมีมีโคบเลยมีมีโคบเลยคอยกับสองโคบเลยมันมีหลับลูกเปา่น่อยไปละมาตูดน้ำมันเพ็ดพี่น้องมันมีจักบัวห้อยเลอร์สาวบัวห้อยนะจักรห้อยเหแล้วจะใส่ไมอยู่ห้อยทิพนัดแหละทิพนัดแล้วบัวห้อยนะอันนี้เจ้คนนี้ มีแต่เ hmm. ท่านี้วะกคนบ่นเบาันนี้มา6คนหน้อยทำกระพุ้น้อยบอนเก้าตีมาประจำย่าฝนนั่นแหละเดี๋ยวรับอันนี้รับลงเป้าว่าวันนี้นะมาตูดนำโอเพชรไปไล้ทุกคนเลย้าน้ำได้ลายมากันจํำมาา โอ้โต้ทุกคนเลยอันนี้อันนี้ถือน้ำมาในบ้านได้เพี่น้อยกูกูกูปีงไก่ปีงไก่ประดานะทุกคะปีงไก่ประดานทุกคนเลยมาจากบ้านพู่อ่าหลับนกคอหนกเป่าพี่น้อยนกคอยามนี้ไปตัวเดียวเนาะเห็นล่ะมีทันนหมค่อยคิดว่าไก่ป่าเดี๋ยวเล่นแช็ดเช็ไป หอมแค่หอมคุ้ยคุวยตัวโน่นหอมผักชีกันเชอร์มอกแห้งคักเนาะมีหอมกันนี่โน่นว่าพระไม่นี่ขึ้นเต็มกระชามบนีิเพวณหมดเลยมันนี่ได้คือลาป่านี่มั้ยงามงามนี่เลยคัะคันนั้น กินนิินึ่งะกินนะพอดีป่ะก็ยังเบานบ้าเบานสอดในโบไว้ใจกันพวกปืนพีซิพีวอยังเอาของกินมาเสียเราพอบบัตรเอดแล้วนี่แล้วถึบัตือตลอดว่าตอนมาล้วอยู่ข้าวเลยซิมีมาต้มเก็นข้าวแล้วบ้านนี้ ตัวลายขนาดยันลาคองกระมละนกเปาทั้งเบิดวันนี้โอ้บุญป่าเอาม่้ได้กินนกเปาบรได้กินไต่เดนแล้วเมนนอกจากแบบต้นโชคดีที่แบบต้นคนมาเห็นข้าวเดียวปนอนอือนีสมมติมีได้มาตูดซี่เลยมีนะ มินจะหั่นน้ำซุปมาน้ำยูมาโบกี้นี่สีมึงนู้นตอนหลังจากที่เข้ากินน้ำแล้วทุกคนเลยตอนนี้ประเภทเป็นเราเป็นพาไปจอบกุ้ไก่ก่อนทุกคนคนเราเห็นขี้เห็นโอ้ขี้หลายกองเลยพี่น้องเลยแล้วก็ไปจอบเบิรงไก่ที่เพิ่นนิ่งตอนมือขับนี่เลยทุกคนคนเราเนี่ยน่าจะเถื่อแล้วแต่แบบน่าจะตายหน้านะ เดี๋ยวเราไปจอบมันก่อนบางทีมีลุกนะแล้วก็อุ้ยมันมนนีฟันเพชนะรมันพาไปนะคุณหมอเขาจะไปอยู่ทุกคนคนะุนแบบมารอบนี้นะ่ะโคมเพิ่มกับดิมี่เวลายามนี้โอ้โอกาสพอหน่อยนะพี่น้องนอกจากไปจอบพวกให้ตอนกลางคืนนะตอนนี้ก็ประมาณดึกๆแล้วทุกคนเลยหลังจากที่มาแต่การกับหมอพอเพียงเท่านั้น พ ok ี่พร้อมเลยทุกคนเลยเดี๋ยวพัดขอตัวนอนก่อนเลยพ่้อมเ๋ยวตอนนี้กะถือว่าตอนเช้าๆเลยเมื่อกี้มอพัดไปจอบไก่ทุกคนเลยบัวทันมันเศร้าขันก่อนมันอยู่ไก่เนี่ยนะทุกคนเลยมันยิงเสียงอยู่ไก่ๆเนี่อจอบไปจอบไปยังบอพัดแล้นไปแล้วทุกคนเลยเลนไปคือนหอนมันละกันจอบไปจอบไปแล้วพัดเงียบมันเศร้าขันก่อนไปเดี๋ยวไปจอบตัวใหม่แล้วก็ไปยำกลับไปทุกคนเลยจะฉากนะคนกะไปผู้ ไปหายามเม็ดกับยามหมอ,องเพล่ะสุนเดือพันมเะเพ็ดแล้วก็นายผู้นึงแล้วก็กับคนน้องมะเพ,พ็ดอีกผู้นึงหนึ่งนเนะาะพาเดี๋ยวไปหาตามนาแ้วเพละเนะาเะต้นมะเพ็ดแล้วก็น้ำเบาอีกผู้นึงแล้วก็หมู่ก็อีกผู้นึ่งนะเพี่น้องแบบหลานมะเพ็ดนะน้องมะเพ็ดนะทุกคนทุกคนนะพาเดี๋ยวไปหาหนิงน,นั้นเนาะนิงนก เดี๋ยพ่นสายพีวีซีดิ้สายนกพขนาดพีน่น้องเพ่นไปแต่เสาวๆพอด้วยเดี๋ยวพาสสไปพึ้นไปหาหลับนกไก่นี่แล้วก็ไปหาเบิ้งกับเท่านี้ทุกคนนี่ นีเฮว่าไปไหน่อยความล่มแห้งของมันนะล่มนี้กูมีเอฮว่าพไปโอเคถ่ายมันรัดหมูหมูทีมันมาเชิงเนื้อทุกคนเลยหมูที่พัดพร้อมเมื่อวานนี้นะพอตอนตอนมาใหม่ๆนะตอนมากระจดรถลงมาเชือกับขอหมูมาทางนี้ละเดี๋ยวมาดักมืทุกคนอันนี้น้องพี่เลาะทุกคนเลยน้ำแห้งคักแห้งเนยละมันมาเชิงน้องพี่เลเลยอะหมูเนาะโอ้โหกระหอยใหม่ทุกคนเลย นี่ตัวนี้เลยกันดิหอยตัวน pues ี oh ้เลทุกคนเลยนี่นี่นี่ปลาหมูหักระดุดเมื่อคืนนี่ทุกคนนี่หอยนะสองช่อปลายนันจะเป็นตัวเมื่อคืนนี้แ่นะตัวเมื่อวานนี่นะพี่น้องเลยตัวที่พัดโพละเมื่อหอยไหมนะประมาณสองช่อปลายหอยมีใหม่ทุกคนเลยนี่ มีใหม่ยังได้หอยอยู่นะโอต้โอตัวเดียวเลยมันกายมาทางนี้ทุกคนเลยหอยนะมีใหม่ยูองเฉพาะปลายหมูปลาห้อยตีนนชิโน่เยทุกคนหอยนะมันหักกระดุดเมื่อน่าจะเป็นเมื่อคืนนี่ผลไปทางพุผลละ น่าจะอ่ะปลายห้อยสายทุกคนนี่จุดนี้นะ่ะตาปกติยามฝนนะ้มันสีออนกูอ่ะปลายห้อยสายทุกคนนี่กับสีได้หลังนี่นะตุ๊กทีพิเ,เศษนี่เห็นเดี๋ยวมากระดูกทุกคนนี่เห็นแต่เงือมันกับสีนะพีมันถือแบบถือขาหรือว่าถือหางมันละมินเกไปเดี๋ยวม,วมถแบบถาถามก,าก่อนทุกคนนี่ตุ๊ก บบหลังนนี่แหลยนะมันบ่มีเชือกพี่น้องแบบ <c oughs> เจ็บเชือกที่เขามัดไว้อยู่ดูท้ายของกัปนะพี่น้องอันนี้มันบ่เห็นเชือกเลยก็เ,เลยไม่ได้มัดเชือกมันขาดเลยเดี๋ยวหาหลอดมึงก่อนทุกคนน่าจะเป็นกระแตโบถือดูกระจน,นี่แหละถือแล้วมันหลากกลับไปหนำเลย โอ้ทุกคนเลยหลังนี้นะกับบอลันทุกคนโอ้กับบอลันฉันนี่สีดายเลยหลังลนี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นกระแตแล้วทุกคนเลยเอาไปเลยนี่โอ้อุทุกคนเลยกับแต่ละหลังมันเป็นอันนี้เป็นเธอยี่ห้อของกับบอลนเลยพอพัดเจอแต่หลังแนะล้วมันช่วยรลย เชื่อ็ถือว่าเชื่อมินเลยทุกคนเลยแต่มันบีลันแต่ละดับเลยแค่มันเป็นเลยลูกเดี๋ยวเบิรมถึนองนูประมาณสามหลงังนี้แหละหลังสุดท้ายแล้วทุกคนเลยนะ,นะเรียบร้อยทุกคนเอ้ยคน,มนหมานนะห <c oughs> นูแดงพี่น้องนี่มาแล้วหนูแดงตัวนึงหลังสุดท้ายทุกคนนี่เรียบร้อยแล้วหลังนี้ โอ้กระจอนพี่น้องเยนี่เรียบร้อยหลังนี้พี่น้องหากับบีเห็นนี่น,นนะพัดเสือไว้หันเตออุ่มนี่ส่วนหลายเตออุ่มนะ่กกะพวกกระเตะกระนูหนูแดงหนูวายมักถือนะแต่บีเห็นโอ้นี่นี่นนแล้วทุกคนนี่ป๊อตตกไกลเลยพี่น้องหนูวายพี่น้อย,อยโอ้โหพัดขึ้นตอมันอยู่หุ่นเลยนี่มันแก่กลับมา กอมันหลักกลับมาทุกคนเลยตัวบักใหญ่เลยทุกคนเลยโอ้หนูวายตัวบักพี่ลึกเลยไปมาแล้วทุกคนเลยมานมมาสามเต็มแล้วมื้อนี้มีเดี๋ยวเป็นเยอะกลับไวมาตาเมืออือ รอเละทุกคนกระจอนนี่สามสองเต็มเลยพี่น้องเลยไอหนูวะหนูแดงกับกระจอนตัวนึงถ่ายเธอเห็นเี่ได้เลยทุกคนเพราะว่าติดเหลืองนี่เดี๋ยวพยายามมีรางเข้าไปยังอยู่รางสุดท้ายเหมืมมมหนอนแบบยังอยู่รางนึงรางนี้แหละกับรางสุดท้ายนะสรุปทุกคนเลยสรุปคือได้สามตัว มืัอนี้นะเดี๋ยวเราไปเบิรงทีมงานเาทุกคนเลยทีมงานนิ่งนกเข้ารอชิมานบอกปอบาปภัดก็เมื่อจะไปนะดิยักเจสาก็น่าจะกับนา้าเฮ้ยชุพเป็นสองคนพาเดบไปหายามมองลูปพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้นะหาเพื่อนดีเห็ดนะนกเพื่อนตอนนี้มาพี่น้ะทุกคนเลยเ <c oughs> จ็โตัวละฮะ <c oughs> จะโตัวละ โอมทีมางานกันทุกคนพัดเมือไปนะเาจ็ดตัวลนะเจ็ดลนะนะนะอ้หมานนี่ยด้พี่น้องมันทำในผันนกอะปิดปิดปลีว,รรวนก,กันนะนระร้องปิดปลีวทั้งหมดที่น้องมานทุกคน บนี่ <c oughs> มาเลยคนะรพี่น้อยเก้าตัวแปดตัวมานแปดตัวแล้วเดี๋ยวคอยไปเบิ่งอีกกกนึงพี่น้องเลยพวเพชรเป็นแบายังอยู่ยังแบบยังมีกกนึงนะแต่มันคือจะห่ยแล้วนกยังเข้าอยู่อันนี้พอดีละอันนี้นประมาณเก้าโมงทีนานกำลังฝึกนกจินมาให้อยู่ในนกประมาณแปดตัวทุกคน เดี so well. so so ๋ยวราจะไปเบิกกุกหนึ่งประเภทศของเรานะมันมีอีกกกหนึ่งคนกกหนึ่งแบบมันเป็นแต่มันดีโดกนะพี่เนาะมันยังโหยได้ตอนนี้นะของเราไปเบิกนกยังเฮาอยู่ของเราเนาะแต่มันเฮามีหลายบ้านเลยนะกกนี้ของเราห้าหลายกกนี้นะกำลังแบบมักกำลังดกนะพี่เนาะสองคนจพเป็นผ่านหรือเทายันนะจะคอยไปเบิกกุกหนึ่งก่อนทุกคนเลยบางทีคอยเติมพลัง ภาษาับน้ำมันกัพยายามเล็ดท่านมากเจ้าป่นนี้แล้วทุกคนเลยนกนะดีเท่าพื้นเลยอ๋อ <c oughs> มันมากินลยยูกไส้พี่น้องหรือว่าลูกมาให้บางเนอื่นนะบ่บึง,งน,ะงนึงเดียวป้อบึงเสีนั้นทุกคนฟัง <c oughs> ต้นนี้มันสีลูกน้อย <c oughs> <c oughs> ลูกนีใหญ่ไปเลยต้น ทีมงานเขายิงเมื่อกี้นี่นะบอาตุ๊บุสัมโปมือโป้มือนี่สัมโปตีนไปดูพี่น้อยก็ทุเรียบคายนี่ดูน้อยทั้งหมดเลยนกนิ้วเบี้ยวเบาเหรอไหมเสียดายแต่ล่มเดี๋ยวพัดที่ต้องขึ้นก็ขึ้นตน้นล่างนั้น โอ oh. ้อันนี้บอกลาเบ็ดนะเยอะเยนเาตเสได้2ตัวมานอยู่ได้เนาะตัวใหญ่ทั้งหมดเลยทุกคนอยขาดีเบ็ดถ้ากันได้เบ็ดมารอบนี้ละรอบก่อนนี่กัมีแต่เบ็ดี่มีเยอะอันนี้นมัดาดีมาปดปดกอนทาเขาทุกคนเลยป็ดกับไปเอาไปเอามาตเบ็ไปเอาอันอ้เพิ่นบอกไอ้เพิ่นห้องคือแกงขลอดมาละค้างน้ำกอนทุกคนเลยค้างน้ำลูกหนูก็ ทางพีกะโอ้เบาันโอ้ได้หลายเติมเนาะประถามก็เบาใหม่เยอนะเยอะช้ำเลยือกปลาผาเจ้านะสามที่คีดเลยเติมนมฮอนหอนบ่มื้อนี้อาหารดีแล้วพี่น้องเอ้มีได้กินปีกานี่ได้กินซองชองเธอปีนี้เธอนี่ยเธอแรกเลยทุกคนเลยส่วนลายปลาพานี่ถ้าเอาเนื้อเป็นเนื้เคียดนี่มันสีมานพี่น้องเอ้ถ้าเอาเป็น หอยนิ้วมี่อยหมานวันนี้เอาไปโคแล้วพี่น้องหลังจากที่ปดเคยเมื่อจะกมด้านยังแต่ป่อฟ้ากับปเย็นตอนี้ละไปโคเย่แต่น้พวกเราทุกคนเลยยืมเพื่อมันลงไปเลยลยนโตนั่น่ยก่อนนไปเย็ก่อน เรขต้มน้ำทาเนาะต้มน้ำมต้มส้มเออไปไปเย็นเลยต้มสมไปเย็นัะพานี้โค้งอ่ะาหาวันนี้มากินแล้วเปลากังินมัปลากังกันตนม ครูประพาโตเลยจากที่ครูเย็นือแล้วน่าเป็นปโลแล้วนะทุกคนเลยลูน้ำฮอ,อนแล้วแล้วมาล้างแล้วังครูข้างในมันส,สีมันประมาณคล้ายๆกบบ่สไตล์เด็กชิ้นกบ,บอะไรแต่ว่าเพชรมันเสียบหลังนลังนลันๆๆถือว่าตัวน้อยเนาะรอบนี้ตัวน้อยประมาณห้าหกกำันนะ หมดวนะช่องซามนี่มากเลยบึงคือตัวน้อยแท้โคบ่พาทำอิซนอีปินเลยอ่ะอ่ะอ่ะเลยมันให้จักวิธีได้สาพผาทั้งอ่างมันเรืความเท็ดนะสัเคริงเลยวะนี้เจอพิจักโคมาลายตัวเลยพูจัก ชิน้นก็มีหลายไปเลยตัวน้อยหน่อตัวน้อยทีตัวใหญ่เลยป่าเขาก็โค้เแล้วทุกคนเลยปลาเขกังเทาปลาเขกังปลาเสริมแล้วก็ปลาเย็นเอาไป้ทีมงานจัดการต่อปลาเขกังกับปลาเสริมนี่นะเขาสิปิ้งทุกคนเลยแล้วก็ปลาเย็นนี่นะจักสาๆไปนอชิเนใดเพิ่นต้มส้มบ่ส่วนปลาฟ้าเขาสิเห็ดเมนูน่าจะเป็นพักโคพี่ยเนาะ สรุปนกพิปราีอยู่ทั้งหมดวนนี้สรุปนกได้สามสิบหกตัวเพียง่าน้อกเปาเปตัวใหญ่น้อยเชงน้ฟักสรุปก็คือได้สามสิบหกตัวเพียงเ่นมีแต่นกพิปราลีรุลรุนเลยาะ นีต้มปลาดีีนองขาดนเดียวนี้นะขาดชมขาดปราสมงเดี๋ยวน้ำมันไปหาปลาสมงาเชื่ออยู่ยังแต่ปีงป่าละเดี๋ยวก็ไปโคโนกันทุกคนไ้หก็เลยชุ่มบ่ดีไงหนเดกนะศกษาว่ามันเลอะไรวะเนยะมันหมดกลิ่นเลยทุกคน มาปรุงคนลคนนะป็นเ้อเป็นกระเกือแล้วคนั่จากที่ตำเ่องปรุงแล้วมามักเลยนะน้อยใหญ่นือว่ามันติครับองใส่มือครับ้มใส่มือมันมีได้มันมีเท่าเนร้บ คินิน้ำตาลเจียืัวกนินู่ป่ากักนมคันมาีือนนี้แหละสภาน้ำอ๋อตมเจดังักเลยจากเลยเบย่งคักเลยมื่มึงนสอนคนนี้ เป็นสึกเครื่องเทศเลยเดี่เ็กเลยแบบม่นคือหอมแท้รเีอันน <laughs> ั้นเยวอะบบำบเลยเออกที่มเนาะเกลยวนี้มันนี่สิบอกเลยว่ากลินของมันออกมาเลยแหละตอเริ่มมีเมาแล้วธรรมดาไม่ไป็นันมีคล้ายๆกับนูแดงเล็กมีกินแล้วพจับมากขึ้นยังไงเทๆๆๆอันนั้นจะดปเป็นซีบนเนาะ

ปิ้งปลาสุกมาะโอ้อันนั้นเหคับปิงงานผลงานกับนะแม่ช่โตตัวนึงมันนาอก่อนเป็นตแล้วละนั่นวยจีเอาจีเพอจีมันกจีเพอจีมันเบิงจิมมงก่อลูรสชาตมันขาวมากมาถึงจะคืนห่างดนะเป็นเพื่อเฮาบิดมือมากันนอนนี่แล้วนะอ๋อ เข,ข,ข,ขากินน้ำดิฟน้ำนนี้ะเลไ่ะท er ้านเลยน้นละจีเพอร์จีมันเจ้ากินเป็นต่แซ่ดีได้คัดเป็นโตกัดมุมมุมมู่ตรงเป็ดนะบ่าเท้ากินเนาะบ่าเท้ากินแซ่บกินเป็นตแซ่บ้างนส่วนมันกินกินห้างกินมีเลยกินกันรวยอ่ะ ปลาผานี่ปีลเธอไว้ได you ้ไหมปีนปลาหมดละใดมันละบ่จ้ำจ้ำเพชรจ้ำเพชรเมอได้ไหมใดอยู่อยู่จะคนมาทุกคนมานี่ตาเขาจึงเชื่อนี้ละเนี่ยนี้กินปีละเธอทุกคนเลยเราว่าเราเบิ่งใจกันรุ่นโอ้โหนี่หนังเข้มขาต้องไปเย็นยม่ิดเชะ ที่ซุกเลยทานีเบ่ถตาเมื่อเอาเต็นท์กอนไว้ง่าก็เต็นท์ไว้อดอเต็นท์ละเตีนะมีนอนตีนอนบ่แพ่เปย์พัดออาจะมีเบรกคันนะเบรกดีบเบรกดีเอาไว้จุ่งางเขาแล้วอะน่าจะเมือข่าเมือพีน้อยมีคอยละอ่ครับบกับสนอยู่สองคนบอกสอนเพิ่งถ่าบ้างนี่นะ นนจังมงนใช่ไนสบายดีตอนกินข้าวนะ้อะไ้ก็กเห็นหน้า,านนนนแลานน้วม่นสูงนึงนะค่อยแบบบีทีขึ้นป่าดได้หกน,นะพี่น้องค่เมาหนูดิเด,ดี๋ยวจะเมาหนูติเดี๋ยวบบพักก่อนเมาหนูอยี็ขึ้นป่าเลาเรื่องหนูวายหมาคางบอหนูวานี่ค่อยขึ้นบีกาตองเป็นแวนี่ข้าวนี่นะเปเนวนหนูวาแทบยุ เดี๋ยวเอาเป็นกำลังของยันเมาเดี๋ยวเท่าห่างของบังกำซอนก็เป็นนั่นเลยอี๋ยวหลังจากที่เขากินน้ำแล้วทีมงานลองกับพาเดือเมื่อไวได้ตั้งแต่คอยกับบังกำซอนเป็นคนเลยสองคนมีอตาพาเดียวไปหาอยู่หากินต่อพี่น้องเลยเดี๋ยวคลิปนี้กับฟ้าไว้คลิปนี้ก็ตัวโปรเจกตพี่น้องทุกคนติดตามรับส้มพี่น้องพบกันในคลิปหน้า